น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะหมูหันมาที่รัตนรดีฟาร์มพี่น้องนะครับ อันนี้หมูหันพามาเบิ่งงัวเลือดร้อยครับฟาร์มพี่ดาบยงครับพี่น้องอันนี้ก็คือถือว่างามหลายครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่ลูกครับ นะครับ อันนี้คือลูก ตัวแรกที่เราตัวที่สามพี่น้องนะครับ อันนี้คือของ สัญลักษณ์ของรัตนรดีฟาร์มคือ R นะครับ RP นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวที่สามของเราครับพี่น้อง ถือว่าเนื้อหนังดีนะครับ สีแดงนะครับ แดงเมื่อโตพี่น้องนะครับ อันนี้คือรัตนรดีฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็คืองัว สีขาวพี่น้องสีนวลๆครับ ตัวนี้คือลูกบราห์มันนะครับเลือดร้อยพี่น้องคือเฮ็ดไว้นะครับมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องนะครับ ตัวนี้แดงแดงจนแสบตาครับตัวนี้นะครับงามคักครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า มีความสวยงามนะครับ สีแดงคักแดงเนี่ยครับพี่น้องนะครับ เบิ่งถ่ายเบิ่งสีเบิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับยังว่าในเบิ่งนะครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีครับตัวนี้นะครับ กะกกหางกะใหญ่ครับนะครับ เนื้อหนัง หนังหนาสายใหญ่พี่น้องครับภาษาเฮาบ้านเฮานะครับ ก็ถือว่างามหลายครับตัวนี้นะครับ เอามาที่นี่เอาเบิ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สุดยอดนะครับ สีนะครับ สีดีเม็ดสีดีครับตัวนี้ ตัวนี้เราตีเบอร์เรานะครับรัตนดีฟาร์ม RP ขีดนะครับ01พี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็คืองามนะครับเพราะตัวนี้เพิ่นห้องเพิ่นเขาให้มาแล้ว400,000พี่น้องนะครับ ถือว่างามหลายครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกบอกดีบี นะครับก็ สีนะครับก็สีเป็นสีออก เหลืองๆครับตัวนี้นะครับก็งามอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าสีที่ใดดีก็คือเราที่ตี เบอร์ของรัตนดีแล้วนะครับตัวนี้นะครับเพิ่นให้400,000 บาทครับพี่น้องครับตัวนี้งัวสาวนะครับ งัวหน่อยนะครับ อายุ6-7 เดือนครับ นี่ครับให้เบิ้งคักๆพี่น้อง อันนี้ทำให้เบิ้งหลายๆแบบหลายๆมุมครับ อันนี้มัน ก็คืองวดอร่อยเพิ่นนะครับอยู่นี่นะครับ งามหลายครับ พูดนะพี่น้องหลายหลายครับวันนี้นะหมูหัน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแค่นี้ก่อนครับพี่น้องวันนี้วันที่มีธุรกิจภารกิจหลายนะครับ สำหรับวันนี้วันพบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ